ก็อย่างในเรื่องที่ฝังศพเนี่ยนะครับ ก็เคยสอนพวกลูกศิษย์ไว้บอกว่าถ้ามันฝังผิดที่แล้วเราไม่ได้ดูบังเอิญไปฝังอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นสูญญากาศของพลังเป็นตำแหน่งระหว่างการแบ่งมุมแบ่งอย่างเช่นทิศเหนือไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
เหนือมันก็จะต้องไปตะวันออกเฉียงเหนือแต่ถ้าไปอยู่ในเส้นระหว่างเส้นแบ่งแล้วเอาศพไปฝังศพนั้นก็จะกลายเป็นผีดิบ
อยู่ตรงกลางพอดีเลยว่างั้น
ก็เนี่ยที่ไปเจอเนี่ยก็คือเขาฝังไปประมาณ10 ปี
แล้วยังไงฮะ
แล้วเสร็จแล้วลูกหลานเนี่ยรวยแต่ตายรวยแต่ตายไล่คนเลยเขาก็กลัวว่าจะตายหมดตระกูล
อ้าว เออ
ฮะ ก็ พอดูแล้วว่ามันเป็นเรื่องนี้ ก็ไปขุดที่สุสานขึ้นมาสุสานฮวงซุ้ยคนจีน
อืม นี่คืออาจารย์ดูให้เขา
มันเป็นเรื่องจริงเลย
อือฮึ
พอขุดขึ้นมาปั๊บก็ปรากฏว่าศพนั้นนะยังเหมือนเมื่อตอนที่ เหมือนนอนหลับ
อ๋อเหรอ
ฮะแต่ว่าเล็บก็ยาว ผมก็ยาวทุกอย่าง
อืม
แล้วเปล่งปลั่งแต่ลูกทุกคนเลยดำเหมือนคนจะตาย
พลังของลูกถูกถ่ายไปยัง
เขาดูดเลือด
อ๋อ
เขากินกำลังของลูกหลาน
อันนี้ไม่ได้เขาลุกขึ้นมากินนะ
ไม่ใช่
เป็นพลังที่มัน
ไม่ถ้าเปิดแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องรีบเผา
อ๋ออ๋อ
ต้องดูวินเรียกว่าฤกษ์ยามให้ดีๆแล้วเผาพอเผาเสร็จปั๊บเนี่ย ครอบครัวก็จนคือตกต่ำถอยลง
อืม ไม่ตายละ
ไม่ใช่ทำมาค้าขึ้นเหมือนตอนที่มีศพอยู่
เหมือนสมัยก่อน